สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ มีทั้งแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ สนใจติดต่อที่ 063-241-5693 ได้นะครับ หลักสูตรก็โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับ หลักสูตร 6 เดือนเรียนทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง 3 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็หลักสูตรสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานแล้วนะ ก็คือเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ก็หลักสูตร 6 เดือนเช่นเดียวกัน ทุกวันอาทิตย์ 15:30 น.ถึง 17:30 น.มีทั้งแบบเข้ามาเรียนในห้องได้ และ สำหรับท่านที่ยังไม่สะดวกสามารถติดตามเรียนทางออนไลน์ได้นะครับ สนใจติดต่อไว้นะครับ ชั้นเรียนก็อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามนะครับ ก็ตรงโลหะปราสาท นะครับ ตรงผ่านฟ้านะครับ สนใจมาเรียนได้สอนโดยท่านอาจารย์วิทูรบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ท่านนายกสมาคมก็คือท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์ตั๋งจั๋งหนับก็เป็นผู้ช่วยสอนนะก็มา เรียกว่ามา ร่วมเรียนกันนะ ใครที่ถูกใจสไตล์การพยากรณ์นะครับของผมนะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษาแนวทางโหราศาสตร์ไทยได้นะครับ แล้วก็เรียนจบสามารถมีใบประกาศ รับรองจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็รูปภาพผลงานของคอร์สที่เปิดไปแล้วนะครับ รุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ ก็ ติดตามได้นะครับ ใครสะดวกมาชั้นเรียนได้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มดีขึ้นก็ มาได้ ส่วนใครที่ยังไม่สะดวก หรือสะดวกทางออนไลน์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ค่าเรียนก็ 800 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนะหลักสูตร 6 เดือนนะ 800 บาทต่อเดือนก็ครบคอร์สก็ 4,800 บาทครับนะทั้ง2เลยใครที่เขาเรียกว่ายังไม่มั่นใจก็มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็เราก็จะสอนให้แบบเขาเรียกว่าตั้งแต่พื้นฐานกันไปเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ โชคลาภวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แล้วก็ดวงรายปักษ์นะครับ 1-15 ตุลาคมครับ 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย และถ้า อยากจะเป็นผู้ร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับ ก็สนับสนุนรายการได้นะ ผ่านเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับ จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีตุล ดวงดีครับ1ตุลาเนี่ยดาวศุกร์ดาวประจำตัวยังอยู่ที่ลัคนาทับลัคนาของท่านอยู่นะครับเป็นเกษตราธิบดีนะและดูสิได้รูปดวงสวย เขาเรียกว่าได้รูปดวงจตุสไดเกณฑ์นี่นะฮะ จตุสไดเกณฑ์ เนี่ยตรงนี้มีถึง2ดวงนะฝั่งนี้ก็มี2ดวงนี่มีพระมฤตยูอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าจตุสไดเกณฑ์จตุสไดเกณฑ์ก็ แกนทวารครบ4ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงที่มีความมั่นคงนะครับเป็นดวงที่มีความมั่นคง3ตุลาครับดาวศุกร์จะย้ายไปนะย้ายไปอยู่ที่ราศีพิจิกไม่ต้องกลัวดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เขาว่าเป็นประแต่จริงๆแล้วดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำถูกธาตุนะดาวถูกธาตุเนี่ย ก็มีความเขาเรียกว่าสมบูรณ์แข็งแรงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า ตำแหน่งเกษตรเลยนะ เห็นไหมถึงแม้ว่าดาวศุกร์ตรงนี้เป็นประถูกไหม ประอยู่ในเรือนของอังคารนะอังคารอยู่ในเรือนพุธพุธเป็นเกษตรเนี่ยก็เป็นเกษตรอยู่ดีเขาเรียกว่าจบที่เกษตรนะครับ ก็ถือว่าก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะแล้ว ตนุกระดุมพระ ตนุกระดุมพระก็คือดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการเงินแปลว่าหาเงิน นะเป็นจังหวะของการหาเงินหาทองมีความขยันขันแข็งที่ผ่านมาคือตั้งหลัก ดาวตนุมาเป็นเกษตรภพตัวเองนะทับลัคนา ก็คือเป็นการคิดอ่านวางแผนตั้งหลักปฏิบัติจากนั้นก็เริ่มออกไปแสวงหา นะแสวงหาก็คือภพที่สองของชีวิตเนี่ยแสวงหาแล้วหาอะไรหาเงินหาทองครับหาทรัพย์สินมนุษย์ทุกคนก็ต้องทำงานเก็บเงินหาทรัพย์สินถูกไหมเนี่ยเป็นช่วงเวลานี้แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้เสียหายเพราะ ธาตุน้ำครับดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำสวยงามนะครับสวยงามและดูสิพฤหัส ดาวพฤหัสย้ายมาตั้งแต่วันที่28กันยาเป็นต้นมานะครับพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยแล้วดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุก็เป็นเกษตรนะดาวเป็นเกษตรนะพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ พันธุแปลว่าที่ดินคือช่วงนี้ภายใน2ปีนี้ท่านต้องมีหลักทรัพย์เป็นชิ้นเป็นอันสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแน่นอนเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตร นะและช่วงนี้ดาวพฤหัสเขาก็มาด้วยนะก็มีจังหวะนะใครที่กำลังเขาเรียกว่ามี ธุรกรรมธุรกิจนะเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ดินบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะหรือรถใหม่ยวดยานพาหนะใหม่มีโอกาสนะครับนะทำเป็นเล่นไปนะเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ย21ทับโทษที21ตุลาเนี่ยจะเข้ามาทับลัคแล้วเขาจะสลับเรือนเกษตรกับดาวศุกร์เนี่ยดาวอังคารคือดาวการเงินนะเข้ามาทับลัคเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยตัวเองออกไปหาเงินเงินมาหาตัวเอง มันไม่ดีตรงไหน <laughs> นี่นะ อย่าไปมองว่าเป็นประดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นประดาวอังคารย้ายเข้ามาตรงนี้ก็เป็นประ ประกับประสลับเรือนกันก็เป็นเกษตรไงครับเขาเรียกว่าอนุเกษตรนะให้ความเป็นเกษตรแล้วความหมายดีไงตัวเองออกไปหาเงินเงินกลับเข้ามาหาตัวเองนะครับก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยนะคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนคู่เจรจาติดต่อสื่อสารกับความสัมพันธ์ เนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในเรือนตัวเองก็เรียกว่ามีคนที่เข้ามาเจรจาเข้ามาติดต่อประสานงานหรือแม้แต่ถ้าจะมองเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองก็ถือว่าดูดี นะครับเพราะอะไรดาวพฤหัสเนี่ยเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์นะครับดีเลยทีเดียวแหละนะ1 ตุลานะดูซิโชคลาภเป็นยังไงสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะตำแหน่งดวงดาววันที่1 ตุลาเนี่ยพระจันทร์อยู่ที่ราศี กรกฎนะ ภพกรรมมาเนี่ยอยู่คู่กับดาวเกตเนี่ยเล็งดาวพฤหัสนะสวยงามนะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีตุลครับวันที่1 ตุลาคมเป็นวันศุกร์ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์แล้วอยู่ไหนอ่ะก็อยู่กับทับลัคนาเนี่ยฉะนั้นศุกร์เด่นแน่นอนนะศุกร์เด่นแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวสีของวัน บริวารอายุเดชสี ดาวอังคารครับเป็นดาวสีดาวอังคารอยู่ภพวินาศเป็นมหาจักร แต่เจ้าเรือนวินาศคือพุธ เป็นเกษตรและอุดด้วยนะฉะนั้นแหมพุธก็ดูดี นะ เนี่ยดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธดูดีมากในดวงนะครับพฤหัสก็ใช่ย่อยนะพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเห็นไหมเขาเชื่อมโยงกันเอาจริงๆเอาแบบไม่ต้องคิดมากนะเนี่ยสี่ดวงเนี่ยจัตุสไดเนี่ย ดูดีเลยทีเดียวแหละทีนี้เสาร์กับเกต เขาจะมาด้วยไหมอันนี้ก็ต้องลองไปเสริมไปจับคู่แต่เขาไม่เด่นนะไม่เด่นเพราะว่าเสามาหลายรอบแล้วเนาะเสามาหลายรอบพฤหัสนี่ก็มาหลายรอบก็จริงแต่ตำแหน่งมันดีจริงๆครับตำแหน่งดูสวยงามแล้วเล็งจันทร์ นะพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียมิให้พักต้องเสียขันหมากมั่นมันหมายความว่าเวลาได้อะไรมักจะได้มาแบบง่ายๆนี่เป็นลักษณะนี้แล้วมฤตยูเนี่ยเห็นไหมลึกลับซับซ้อนเล็งกันตรงนี้สวยงามนะทำไปเล่นไปนะแกนทวารนะครับจัตุสได นะประมาณนี้สำหรับเลขนำโชคและอีกจุดหนึ่งเวลา 16 นาฬิกาของวันที่1ตุลาคมนะครับ 16 นาฬิกาก็อยู่ที่ราศีกุมครับนะราศีกุมเป็นภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าความเขาเรียกว่าอะไรสนุกสนานการเสี่ยงโชคการพนันด้วยก็ได้ นะและเป็นเรือนราหูซะด้วย นะ ลัคนาเนี่ยอยู่ราศีกุมเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเขาอยู่นวางลูกแรกเพิ่งเข้า เป็นนวางของดาวศุกร์ครับ จบ นะดาวศุกร์เด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของโชคลาภ เน้นๆ <laughs> เน้นที่ศุกร์ไว้ก่อนเนาะดาวสี่ของวันก็อย่าประมาทมีโอกาสนะทำไมดาวศุกร์เด่นไล่มาเลยนะวันศุกร์ครับ1 ตุลา 2 ดาวศุกร์เป็นเกษตร 3 ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของท่าน 4 ณวางที่ลัคนาเวลาประสงค์อยู่เป็นนวางของดาวศุกร์ 4 ขั้นตอนตอกย้ำ นะครับฉะนั้นศุกร์เด่นถ้าใครที่เน้น ตัวเดียวแล้วไปสร้างสรรค์เอา ก็ ดาวศุกร์ นะครับแต่ถ้าใครเนี่ยก็ตรงนี้ก็เสริมได้ทีนี้พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเนี่ย มันเป็นเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถถูกไหม ลองดูเลขบ้านเลขรถนะครับมีโอกาสที่จะส่งเสริมโชคลาภให้กับท่าน นะเอามาผสมกันได้ถ้ามีดาวศุกร์อยู่แล้วนะเลข6อยู่แล้วก็ดีเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เอามา เขาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนเอามาเสริมเอามาเติมกันนะก็สามารถที่จะ ให้เกิดโชคลาภของท่านได้เช่นเดียวกันครับเนาะแต่เนี่ยวันที่1เนี่ยดาวศุกร์ยังอยู่ตรงนี้นะยังเข้มแข็งมั่นคงนะไม่ต้องกลัวนะวันที่3ถึงจะไปก็ไปดีก็คือไปหาเงินและเดี๋ยวเงินช่วงครึ่งหลังปลายเดือนนะวันที่21เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะดาวอังคารดาวการเงินจะกลับมาทับลัคท่านสลับเรือนเกษตรนะถือว่าดีครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในวันที่1ตุลาคม2564นะครับแล้วก็ครึ่งเดือนแรกนะดูดีเลยทีเดียวแหละนะ เนี่ยจัตุสได เดี๋ยวครึ่งหลังมีเซอร์ไพรส์อีกนะครึ่งแรกว่าดีแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังมีดีกว่านี้นะติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ถ้าสนใจร่วมเป็นผู้มีพระคุณก็สนับสนุนเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ ข้างล่างนี้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ